ข้อที่32นะครับก็ยังเป็นเรื่องของตรีโกณมิตินะฮะ เขากำหนดว่าให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆใช่ไหมแล้วก็ด้านตรงข้ามมุม ABC ก็คือเป็น ABC เล็กนะฮะอันนี้เป็นจริงๆสากลเลยต้องรู้นะฮะไม่ต้องบอกก็ได้นะฮะมีความยาวเป็นอย่างนี้แล้วเรารู้ความสัมพันธ์ของมันอีกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยคือ 31c กำลังสองนะฮะแล้วให้หาค่าของ3 tan c คูณกับ cot a บวก cot b นะฮะ ก็เรามีสามเหลี่ยม ABC ใช่ไหมฮะซึ่งเป็น สามเหลี่ยมใดๆเนาะ A B C ด้านตรงข้ามก็คือเป็นแบบนี้ นะฮะ ทีนี้เห็นเอกลักษณ์นี้เนี่ยมันจะต้องนึกถึงตัวนี้เท่านั้นเลย เอกลักษณ์ของ cos ใช่ไหมฮะสูตรของ cos ก็คืออะไร c กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2ab cos c นะฮะเราก็แทนลงไปc กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกเปลี่ยนเป็น 31c กำลังสองโจทย์บอก แล้วก็ลบ 2ab cos c ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะเรา จัดรูปเนาะก็จะได้ cos c นะฮะ cos c คือย้ายมาฝั่งนี้เพราะฉะนั้นย้ายตัวนี้ไปลบอันนี้31นี่มีอยู่1ก็เหลือ 30c กำลังสอง นะฮะแล้วถูกหารด้วย 2ab ก็เลยกลายเป็น 15c กำลังสอง ส่วน ab นะฮะ นี่คือการข้อมูลที่โจทย์บอกอันนี้มันนำมาซึ่งอันนี้นะฮะทีนี้ลองไปดูเลยว่าโจทย์ถามอะไรนะฮะโจทย์อยากจะรู้ว่า3 tan c คูณกับ cot a บวก cot b คืออะไรใช่ไหม แปลงร่าง tan c ก็คือ sin ส่วน cos ก็เป็น sin c ส่วน cos c ใช่ไหม cot a ก็คืออะไรฮะ cos a ส่วน sin a ใช่ไหม cos a ส่วน sin a cot b ก็คือ cos b ส่วน sin b นะฮะอันนี้ก็คูณคงคูณไขว้อะไรคอรนงคอรนอนะก็จะกลายเป็น cos a sin b บวกกับ sin a cos b ส่วนด้วย sin a sin B อันนี้ sin cos cos sin เอกลักษณ์ของอะไรฮะsin sin 2 sin ผลบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะฮะมันก็จะกลายเป็น คูณกับ sin ของ a บวก b ส่วนด้วย sin a sin b นะฮะทีนี้ sin ของ a บวก b เนี่ยต้องการจะเปลี่ยนไม่ชอบ นะฮะ ก็ลองเปลี่ยนดูมาทดข้างนอก sin ของ a บวก b นะฮะ คือสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยสามเหลี่ยม ABC มุมรวมกันได้180 a บวก b ก็เลยมองเป็น180ลบ c ก็ได้ ถูกไหมเพราะว่า a บวก b บวก c 180ไงมันก็เท่ากันนะฮะ sin 180 องศาลบ c องศาใช้เอกลักษณ์ของ sin cos ลบ cos sin ทำออกมานะฮะจัดรูปไปจัดรูปมา sin cos cos sin มันก็จะเหลือ sin c เลย นะฮะคือ sin พายเป็น0นะก็จะเหลือ sin c ตัวเดียวเพราะฉะนั้นอ๋อแสดงว่า sin a บวก b ก็คืออะไร sin c นั่นเองใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็เท่ากันต่อนะฮะเท่ากันต่อเท่ากันนะฮะอันนี้สีแดงไม่เกี่ยวกับสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินลงมาเรื่อยๆนะฮะ3ส่วนด้วย cos c คูณกับ sin c ส่วน sin a ใช่ไหมนี่ sin c ตัวนี้ sin a ก็มาอยู่ด้วยกันนะฮะทีนี้ sin a บวก b เราเปลี่ยนเป็น sin c อีกเพราะฉะนั้นก็คูณกับ sin c แล้วก็หารด้วย sin b ทีนี้ cos c คืออะไรโอ้คำนวณมาแล้วใช่ไหม cos c คือตัวนี้เพราะฉะนั้นยัดเข้าไปนะฮะแทน cos c ลงไปในนี้ ก็จะกลายเป็น3 ab ส่วนด้วย15 c กำลังสองนะฮะ sin c ส่วน sin a เราใช้กฎของ sin จำได้ไหมเอ่ยกฎของ sin บอกว่าอะไรฮะ กฎของ sin บอกว่า sin c ส่วน sin a จะเท่ากับ c ส่วน a ใช่ไหมแล้วก็ sin c ส่วน sin b ก็จะเป็น c ส่วน b เพราะฉะนั้นแปลงร่างนะฮะ sin c ส่วน sin a ก็กลายเป็น c ส่วน a sin c ส่วน sin b ก็ไปกลายเป็น c ส่วน b เนาะแล้วก็ตัดโชะโชะ c c หมดเกลี้ยงเหลือ3ส่วน15ก็คืออะไร1ส่วน5เป็นคำตอบสุดท้ายนะฮะ